สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา ดูวิธีการลากเส้นนะคะ ลายนี้จะเป็นลาย ดอกไม้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่สามส่วนนะ สีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็กลีบดอก แล้วก็ใบ นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เกสรดอกไม้สีน้ำเงินกันก่อนนะคะ เรามาดูที่ต้นแบบนะ ต้นแบบตรงนี้เนาะ ก็จะมีจุดให้นะคะ เริ่มด้วยเกสรดอกไม้ก็จะมีจุดสีน้ำเงินให้ จุดนี้ ก็คือแสดงถึงจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นการ ปักนะคะ เราก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ แทงเข็มขึ้น แต่ถ้าเป็นการลากเส้นก็ลากได้เลยนะคะ แทงเข็มขึ้นนะคะ แล้วก็ มาถึงจุดนี้นะ จุดเริ่มต้นที่เราทำไว้ จากนั้นก็ขยับมาจุดข้างๆนะ แล้วก็ ปักไป นะ แทงเข็มขึ้น ปักไป แทงเข็มขึ้นตรงนี้นะ แทงเข็มขึ้นนะคะ ก็ปักลง แทงเข็มขึ้น ปักลง แทงเข็มขึ้น ปักลงนะคะ อย่างนี้นะคะ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อ้อม นะคะ อ้อมไปแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีสมาธิดูจุดนิดนึงนะคะ ตะกี้ก็ตอนนี้รู้ไหมคะว่า อันนี้อัดเป็นครั้งที่สามอัดคลิป เพราะว่าตรงเนี้ย ลืมจุดแบบ แบบว่าไล่ลำดับแล้วก็พลาดไปจุดหนึ่งก็ทำให้ วงกลม ไม่ได้มุมตรงนี้นะคะ อัดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตรง กลีบดอกบ้าง กลีบดอกอันนี้ลากไว้ก่อนให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าขอเอาออกเนาะ ลากให้ดูว่าแบ่งครึ่งเฉยๆเดี๋ยวเรามาโทกลีบนี้แล้วกัน ในส่วนของกลีบดอกนะคะ จะมี จุดนี้เป็นจุด ตรงกลางเห็นไหมคะ วิธีเราลากนะคะ ก็จะเป็นการนำจุดเนี้ยค่ะ ไปยัง ทุกทุกจุดนะ ทุกทุกจุด นะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ละกันนะคะ อยู่ตรงกลางดีนะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นะคะ เราก็จะเป็นลากอันนี้ค่ะไปอย่างทุกๆจุดนะคะ เริ่มจากอันนี้นะ นะคะ ลากขึ้น ไปอย่างจุดที่หนึ่ง จุดนี้นะ จุดนี้ จุดนี้ ไล่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะ ไล่ไป ไล่ไปแบบนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ จุดนี้มาตรงไหนคะ แทงเข็มขึ้นปุ๊บ เราก็มาจุดตรงนี้ข้างๆนะคะ แทงขึ้นเข็มก็จุดข้างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีได้นิดนึง สี นี่ละกันนะคะ ลงปุ๊บนะคะ เราก็แทงขึ้นข้างๆ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้เสร็จ จริงๆ เราก็จะต้องแทงขึ้นตรงนี้ถูกไหมคะ ที่เดิมเพื่อไปเชื่อมตรงนี้ เดี๋ยวถ้าอยู่ใกล้แล้วก็ แทงขึ้นตรงนี้แล้วก็มานี่เลยก็ได้ค่ะ <coughs> และถ้าลงนะคะ เวลาทำเพื่อความสวยงามค่ะ เราขึ้นตรงนี้ได้ค่ะ คู่กันไปนะคะ ขึ้นมาแล้วคู่กันไป ขึ้นมาแล้วคู่กันไป ก็ไปแบบนี้นะ ลงมานะคะ เสร็จแล้วเราจะมาจุดนี้เนาะ เข็มเราลงตรงนี้แล้วค่ะ เราก็อาจจะไปคล้องเชือกตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ข้างหลังเข้ามาเพื่อแทง ให้ถึงจุดนี้นะ แล้วก็ไป เราขึ้นจุดนี้แล้วก็ลงมานะคะ แล้วเราก็แทงที่จุด เออหมุนที่จุดเดิมนะคะ เราก็ขึ้นลงไปแบบนี้นะ ลากลงมา คล้องที่จุดเดิมนะ ขึ้น ลากลงมา ซึ่งลายนี้อาจจะทำให้เรา ใช้ได้เยอะหน่อยนะ เพราะว่าจะต้องขมวดปมอยู่ข้างหลังอาจจะเยอะหน่อย ให้สลับกันไปแบบใกล้ๆกันแบบนี้นิดนึงนะคะ เวลาปัก ไม่งั้นความสมดุลของภาพมันจะแบบเป็นการทับซ้อนกัน แต่เทคนิคหนึ่งนะคะที่ทางเพจทำนะคะ เวลาเราลากค่ะ นี่คือการลากเนาะ แต่ถ้าเป็นการ ใช้การปัก เราจะ ถ้ามันได้เยอะๆ เราจะปักลงตรงนี้นะคะ ปักลงตรงนี้เลย เรามาดูนะคะ เช่นเรา เราเริ่มจากจุดนี้เนาะ แทงเข็มขึ้นแล้วก็มานะคะ แล้วเราก็แทงเข็มขึ้นแล้วก็มาตรงนี้นะคะ ส่วนตัวเราก็แทงเข็มขึ้นตรงนี้มานะคะ แทงเข็มขึ้นแล้วก็มา เราก็ไปคล้องเชือกข้างหลังนะคะสมมติคล้องเชือกเส้นนี้อยู่ข้างหลังนะคะคล้องเชือกแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็แทงเข็มขึ้นแล้วก็มานะคะแล้วก็ไปคล้องเชือกข้างหลังแล้วก็แทงขึ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะคะ นี่แทงเข็มขึ้นปุ๊บขึ้นมา อ่าแล้วก็นี้ขึ้นมา แทงเข็มโค้งตรงนี้ขึ้นมานะคะ อ่าทีนี้เราจะเริ่มนะ ปุ๊บ ตรงนี้ค่ะตรงมาตรงนี้ค่ะ เราแทงเข็มขึ้นโค้งขึ้นมา ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เราแทงเข็มมาตรงนี้มันจะเริ่มมี <coughs> มีด้ายเยอะ หรือถ้ายังไม่เยอะเราทำแบบนี้ก่อนได้ค่ะแล้วก็โค้งเชือกข้างหลังแทงขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมา นี่พอเราเห็นว่าตรงนี้มีเยอะแล้วค่ะเราสามารถ ตรงนี้เราเราแทงเข็มขึ้นมาใช่ไหมคะ เราสามารถปักลงไปในกระดาษอะ จุดใหม่ ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้หมายความว่าถ้าเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษเป็นการปักเนาะไม่ได้เป็นการลากเส้นธรรมดา ก็จิ้มจุดนี้นะคะ โค้งขึ้นมาแล้วก็แทงที่จุดเดิม ขึ้นไป จุดนี้นะคะแล้วก็เอาจุดใหม่ นะโค้งแล้วก็ขึ้นมา จุดเดิมและจุดใหม่ โค้งขึ้นมา จุดเดิมนี้นะคะ หรือจุดแบบนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็โค้งขึ้นมา เราจะแทง ตรงนี้ขึ้นนะคะส่วนตัวนะคะ สุดท้ายเราก็เก็บรายละเอียดตรงนี้มันตรงตรง แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเราใช้ การปักมันก็ตรงเนี้ยถ้าขึ้นเอ่อ ที่เดิมตรงจุดนี้มันก็จะแบบกระดาษก็จะขาดหรือพรุนนะคะถ้ากระดาษขาดหรือพรุนนะคะในในจุดบางช่วงนะคะเราก็ใช้สกอตเทปเนาะ ติดข้างหลังกระดาษเพื่อเป็นการซ่อมกระดาษไม่ให้ขาดนะคะแล้วก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่ใช้ซึ่งเวลาเรา ดูจากโปรแกรมอะค่ะมันก็จะเหมือนกับการแบบ ลายมันเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราทำใน เวลาเราปักค่ะมันก็จะ ค่อนข้างสมดุลกันเดี๋ยวเราจะดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเพียงเทคนิคที่เราใช้ในการปักจริงๆนะคะในกรณีที่ใช้แบบจุดเดิม นะคะ มากเกินไปมันก็จะทำให้ เกสรหรือว่า ภาพนั้นหรือช่องนั้นหรือกระดาษตรงจุดนั้นขาดได้เช่นเดียวกันเลย สร้างจุดใหม่ด้วยตัวเรานะคะที่เป็นแบบ แนวเดียวกันกับจุดเดิมแนวเดียวกันนะคะ แนวที่ใกล้เคียงนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำทุก กลีบเนาะ ทำทุกกลีบแล้วทีนี้มาดูส่วนของใบกัน ส่วนของใบนะคะ สังเกตนะคะ ก็จะต่างจาก กลีบดอกแต่ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ เพียงแค่ว่า ทำสอง สองข้างนะคะ กลีบดอกเราจะเป็นแบบรากแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูนะคะ เทคนิคเหมือนเดิมนะ กลีบ เราจะเป็นแบบจุดนี้นะ มาอย่างทุกๆจุดนะ เห็นไหมคะ ลาลากเส้นก็เหมือนกันนะ ใช้เทคนิคเดิมนะคะ เวลาเราจุด เวลาเราลากเส้นนะคะ ถ้าจุดไว้แล้วก็ปักตรงนี้ได้นะคะ ปักให้มันตรงกันอย่างนี้ค่ะ ปักได้นะคะ ปักลงไปพื้นเลยนะคะ กับกระดาษของเราอะค่ะ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ครบฝั่งหนึ่งยังไม่พอเนาะ เราเริ่มขึ้นตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปอย่างทุกๆจุด นะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมา ตรงไหนที่ทับซ้อนกันเราก็เคลื่อนได้นะ ขึ้นมา โอ้ ทางนี้เริ่มจะไม่สมดุลนะ ขึ้นมา ทางนี้ พยายามให้ขึ้นมาแบบพร้อมๆกันนะคะ โค้งข้างหลังนะ ขึ้นมา สลับ อ่า นี่แบบ เยอะแล้วก็ปักตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยให้เป็นเส้นเดียวกันนะ เส้นเดียวกับตรงกลางเห็นไหม เส้นเดียวนะคะ โอเค ก็จะสวยขึ้นนะคะ เส้นเดียวกัน เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงนี้นะ ย้อนกลับไปตรงนี้เนาะ สังเกตว่าเราจะมีเส้นตรงนี้ให้ใช่ไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเรา ปักจุดแล้วจุดตรงนี้มัน มัน มันใช้เยอะไปพรุนไปค่ะ แล้วก็แบบ ปักให้มันตรงตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้ใหม่นะคะ ลากเส้นนะคะ ดูลายกลีบอีกรอบหนึ่งนะ ปึ้งนะ ขึ้นนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นปุ๊บ ขึ้นตรงนี้มา ตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้มานะ ขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้มา ขึ้น ลง คล้องข้างหลัง นะ ขึ้น กลับ คล้องข้างหลัง ขึ้น กลับ คล้องข้างหลัง ขึ้น มา คล้องข้างหลังขึ้นทีนี้ตรงนี้ปุ๊บนะเรากลับเนาะสมมติเริ่มเยอะแล้วนะคะเราก็ปักจุดใหม่นะให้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 ตรงกลางมันนะคะ เลื่อนลงมานิดนึงแต่อย่าให้มันใกล้กับจุดนี้เกินนะใกล้เดี๋ยวกระดาษจะขาดเนาะเรานี้ก่อนแล้วกันเพราะเราจะพอได้ ตรงนี้ นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ คล้องข้างหลังนะคะมันจะมีเชือกแถวนี้ค่ะ ที่อยู่ข้างหลังแล้วก็คล้อง คล้องก่อนคล้องปึ้งแล้วก็ ขึ้นจุดเดิมนะ ไป นะอันนี้กรณีที่เรา ปักนะคะ เราอาจจะเอามาเอาจุดนี้เดิมก็ได้นะคะ นะคะ แล้วเก็บจุดเดิมขึ้นไปตรงกลาง <coughs> ประมาณนี้นะคะแต่ว่า เวลาเราปักจริงๆเดี๋ยวเขาจะทับกันเองนะคะตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ลองนำเทคนิคไปใช้ดูนะคะไปใช้ดู ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วไว้เจอกันใน ลวดลายคณิตศิลป์ในรูปแบบอื่นๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ